เอาละครับกลับเข้าสู่รายการสุภาพบุรุษบอยแบนด์กันต่อนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบ GI ไหนโหวตเข้ามาได้เลยนะครับง่ายนิดเดียวนะครับแค่พิมพ์ GI แล้วก็ตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบนะครับหลังจากนั้นนะครับส่งมาได้เลยนะครับที่หมายเลข 4838500 นะครับตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับน้องๆทั้ง8คนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับที่ผ่านมาวันนี้เป็นสัปดาห์ที่2แล้วรู้สึกว่ามีความเป็นสุภาพบุรุษเพิ่มขึ้นในตัวเราบ้างไหมครับ
ก็แน่นอนครับพวกเราก็กล้าหาญกันมากขึ้นเนาะมีการพัฒนาของเรื่องการเต้นแล้วก็การร้องเพลงครับ
แต่ว่าภารกิจวันนี้ครับภารกิจวันนี้คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะครับว่าจะเป็นบททดสอบนะครับทั้งเฉพาะด้านจิตใจและร่างกายเห็นบอกว่ามีบางคนเนี่ยถึงกับน้ำตาตกเลยจริงหรือเปล่าฮะ
มีแค่ฝุ่นเข้าตาครับ
อ๋อมีแค่ฝุ่นเข้าตา โอเคฝุ่นเข้าตาหรือว่าอะไรจะเข้าตานะครับผมว่าไปชมภาพเหล่านั้นกันเลยครับ
ขอต้อนรับสุภาพบุรุษทั้ง8ท่าน เข้าสู่พื้นที่ของกองพันจู่โจม ซึ่งในวันนี้ ทุกท่านจะได้พบกับ การทดสอบความแข็งแรงของร่างกายและจิตใจ ซึ่งท่านจะต้องผ่านไปให้ได้ในวันนี้
ครับต่อไปจะให้สุภาพบุรุษทั้ง8ท่านนะครับได้เปลี่ยนชุด GI 1ออกมา GI 2เชิญ GI 3
เห็นมือไหมเห็นที่ชี้มือไหม
GI 5
ไปเร็ว
GI 6 GI 7
ครับ
วิ่งวิ่งวิ่งเลย
ที่เหลือ2คน ออกมาที่นี่ ทำไม2คนน่ะหัวถึงไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะ ตามปกติแล้วทหารจู่โจมทุกคนต้องผมสั้น ผมยาวไม่ได้แต่เราจะอนุโลมให้พวกท่านแต่สีทองรับไม่ได้ทำไงก็ได้ต้องให้สีดำชุดคู่ เอานำไป
เสื้อ
ตอบเห็นสีไหมเห็นสีไหม
เห็นครับ
ทำให้หัวดำ
ต้องกลัวที่นี่สยองเกษาจัดให้
ถามจริงๆตอนที่ครูฝึกเรียก GI 3นะฮะและข้าม GI 4ไปเรียก GI 5เลยเนี่ยรู้สึกยังไงฮะตอนนั้น
ครับก็รู้สึกหวั่นๆนะครับว่าเฮ้ยเรายังไม่ทำอะไรเลยก็โดนแล้ว
โดนแล้วตอนนั้นรู้ไหมครับว่าจะโดนอะไร
อ๋อก็พอสักพักข้ามพี่อักไปด้วยก็ชัดเลยว่า เหมือนหัวทองเหมือนกันนะครับโดน ครับ
เขาให้เอาอะไรทาศีรษะครับผม
เป็นเหมือนแป้งฝุ่นนะครับ
แป้งฝุ่น
ที่ไปทาพรางตัวครับ
เรียกว่านั่นเป็นการทดสอบแบบเบาๆนะครับส่วนของจริงเป็นยังไงไปชมครับ
เนี่ยช่วยไง
99 ครั้ง
99 ครั้ง
1 2
เคลื่อนที่ไปข้างหน้าปฏิบัติ หลังจากนี้ไปพวกท่านจะเหนื่อยถ้าใครจะออกใครไม่ไหวให้มาเคาะ ระฆังตรงนี้ระฆังนี้จะตามติดตามท่านไปเหมือนเงาของท่านและท่านจะสบายใครไม่สู้ยกมือสู้ไม่สู้
สู้ อย่าแสดงความอ่อนแอนะครับเมื่อเราใส่ชุดทหารแล้วเนี่ยกัดฟันไว้อารมณ์เหนื่อยอารมณ์หิว เราต้องแสดงออกด้วยความแข็งแรงนะครับ
ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เรียกตามศัพท์ทหารเรียกว่าซุงชูซุงชูซุงไว้ที่บ้านผมเรียกเทิร์นครับชูก็คือชู ชูให้สุดมืออยู่ข้างล่างเนี่ยดันขึ้นไป ทีนี้เราจะทำให้ซุงมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า โดยที่ไม่ใช้มือ พร้อมแล้วอึ๊บ
1 2 3
ร่วมมือความร่วมมือ
1 2 3เปลี่ยนสถานี
ก่อนอื่นต้องถามกันเลยว่า นี่ฝึกกันแบบว่าจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
เล่นจริงเจ็บจริง
เล่นจริงเจ็บจริงด้วยแต่ที่เห็นเมื่อกี้นี้มีคนหนึ่งลิ้นห้อยเลย
ที่ลิ้นห้อยก็เพราะผมร้อนครับไม่ได้เหนื่อยครับ
ไม่ได้เหนื่อย แต่ร้อน นี่ร้อนนี่ทำให้คนลิ้นห้อยได้ขนาดนี้เลย แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีระฆังนะฮะครูฝึกบอกว่าใครไม่ไหว ให้ไปตีระฆังตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ
คิดว่าไม่มีทางครับยังไงผมก็ไม่ตีแน่นอน
ยังไงก็ไม่มีการตีระฆังไม่ยอมหยุดแน่นอน
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวไปชมด่านต่อไปนะครับว่าจะหนักหนาสาหัสขึ้นหรือเปล่าจะเข้มข้นขนาดไหนครับไปชมครับ